นี้ก็โคตรพร้อม
เล่นเอาชนิดที่ว่าแฟนพันธ์แท้แฟนเดินสายแฟนมุมน้ำเงินนี่
หวั่นไหวแล้ว
ไม่ห่วงนอนไม่ห่วงเหงาหานอน
เสียปิยะกับลูกโจบอกเดี๋ยวจะกินให้ดูเถอะเนี่ย
ใช่
จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ
จะค่าเสื้อจะถูกหรือค่าเสื้อจะแพงจะรู้
จะลด 30% หรือจะพวกนี้จะลด 50-50 เพราะคู่นี้ต่างคนต่างพักมานาน
ใช่
โจดีไซน์หรือว่า ทีมเรือเลิศชัยยะก็พักนาน
ครับ
สิงห์ปทุมก็พักนาน
เต็มอิ่มเต็มอิ่ม
ใครจะข้อตายจ่ายไม่ออก
ขออนุญาตตามกติกาและขวัญไผ่สะโพ ท่านสจวิจักรโพใบประกาศชัดเจนออก
ขออนุญาต มาแล้ว
เอาละเว้ยคู่เอกก่อนจะเริ่มในวันนี้นี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงซัดกันมานัวเนียนัวเนียน้ำกระจายบายเบื้องเหลือดีไม่ธรรมดาเริดชัยยะโจดีไซน์ลูกโจของพ่อเจอใครไม่เจอเจอสิงห์ปทุมมาน้ำแตกเป็นฟองไฟฟันร่องน้ำน้ำมันทนายโชคชัยอ่างแก้วไล่บีกันมาไล่บีกันมาสิงห์ปทุมจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันเอาแล้วโว้ยเรือดีไม่ธรรมดาจากฝีมือช่างตีจากโอตีสะพานบางยี่หนด้วยกันนะโคดูสิว่าเลิศชัยยะโจดีสายน้ำเสื้อคุณภาพดีอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำตรงกันเรือดีสิงห์ปทุมทนายโชคชัยปุ้ยเป้าเปียกรู้ว่าปุ้ยประดาทองคู่นี้ไม่แน่ไม่นอนผ่านมาจะเข้าทุนสุดที่3ใครอยู่ใครไป
คู่เอกนำรายการช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นในวันนี้ดูสิว่าล่องน้ำแดงเลิศชัยยะโจดีไซน์ออกตัวนำมาก่อนดูสิว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมไล่ขับสิงห์ปทุมไล่ขับปุ้ยมาเปียกปุ้ยมาเปียกคอแล้วไล่ตามทันหรือไม่ทัน
200 เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้ายในขณะนี้ปุ้ยคอถอนขึ้นมาปุ้ยคอถอนขึ้นมาสิงห์ปทุมไล่เบียดขึ้นมาสุภทิพย์ไล่เบียดขึ้นมาเลิศชัยยาดีออกไปออกนี่ออกไปออกหัวเรือเริ่มเบอร์กันหัวเรือเริ่มเบอร์กันเราจากคนจากไปจากคนจากสิงห์ปทุมเลิศชัยยะสิงห์ปทุมชัยยะสิงห์ปทุม
ชัยยะ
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 เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินเลยครับทันทีครับร่องน้ำแดงเลิศชัยยะครับ
หมดกันค่าน้ำมันซื้อกับข้าวเย็นนี้